คู่มวยต่อไปนี้ ว่ากันว่าจะเป็นการวัดกันอะไรหลาย ๆ อย่างในครั้งเดียวกันครับ วัดฝีมือระหว่างพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวกับฤทธิชัยเกียรติประภัสร์ วัดขืนของเทรนเนอร์ระหว่างพยัคฆ์ชอพิมล ผู้ควบคุมการฟิตซ้อมของพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิว กับพงพันธ์สพญาไทยอดีตแชมป์โลกผู้ควบคุมการฟิตซ้อมของฤทธิชัยเกียรติประภัสร์ และนอกจากนั้นยังเป็นการวัดดวงกันระหว่างโปรโมเตอร์วิรัตวชิระรัตนวงศ์กับโปรโมเตอร์ ศึกดาวรุ่งทีวีสี7คุณสหสมภพศรีสมวงศ์นั้นดวงใครแข็งกว่ากันในปีนี้ครับ
ทีนี้มาชมนะครับพงศักดิ์เล็กนครทองบางวีเมื่อเช้ามา109ตอนนี้อยู่อันดับ4ของสมาคมมวยโลกนะครับอดีตแชมป์โลกของ WBU เป็นมวยซ้ายนะครับพงศักดิ์เล็กอายุ22ปีจากบัวใหญ่โคราชนะครับชกมาแล้วทั้งหมด30ครั้งมีแพ้2ครั้งที่แพ้2ครั้งก็แพ้เจอรี่ปาหยาทั้ง2ครั้งนะครับข้อมูลวันนี้ก็จากป๋ายงนะครับหรือว่าคุณบุญยงไม้อ่อนมือแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินเป็นไงครับ
น้ำเงินนั้นมวยจากอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับ ฤทธิชัยเกียรติประภัสร์ปีนี้26ครับอีกไม่กี่วันจะขึ้น27แล้วครับ ก็นี่มีดีกรีเป็นรองแชมป์ของ WBC นะครับหรือสภามวยโลก สถาบันเดียวกับสมานสจตุรงค์ในขณะที่พงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวคนนุ่งกางเกงขาวคลิปแดงนั้น มีดีกรีเป็นรองอันดับ4ของ WBA หรือสมาคมมวยโลก ใครชนะไปเจอกับโยซัมชอยครับในออปชั่นแรกติดตามเลยครับ
มาคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับต้องจับตาดูให้ดีแล้วก็คืนนี้นะครับพบกับแพ้วรีเจนซี่ปะทะกับพาเมล่าที่วิลล่าคาเฟ่นะครับ 30-31 มาชมนะครับฟอสจักรพันธ์ซึ่งเดี๋ยวมี2วันติดๆนะครับ 30-31 แล้วก็ JR พลาซ่าดาวคะนองคืนนี้พบกับนักร้องสาวสวยแล้วก็โชว์จากต่างประเทศเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เป็นมวยซ้ายด้วยกันนะครับฤทธิชัยคนหันหน้าก็มวยซ้ายครับในขณะที่พงศักดิ์เล็กนั้น เป็นแชมป์มาก่อนนะครับเป็นทั้งอดีตแชมป์ของ WBU ความหนักนะครับฤทธิชัยนั้นต่อยมวยไทยแล้วก็ โด่งดังเพราะว่าหมัดซ้ายนั้นหนักรุนแรง ต่อยคู่ชกนั้นหลับต่อยน็อกมาหลายคนครับในขณะที่เชิงประสบการณ์ทางสากลอาชีพนั้นพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวนั้นได้เปรียบ
คู่นี้ชกกัน10ยกนะครับซ้ายเจอซ้ายเนี่ยมาน้ำเงินเนี่ยบึ๊บเลยทีเดียวพงศักดิ์เล็กแดงนะครับ แล้วก็ทีมฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิชัยเกียรติประภัสร์นี่เท่าที่มองกองเชียร์และนี่จานแน่นหนากว่านะครับกองเชียร์เยอะกว่าด้วย
อายุอ่อนกว่า 4 ปีนะครับความสดนั้นแน่นอนครับพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวครับสดกว่าแน่แต่ว่า กระดูกมวยไทยนั้นฤทธิชัยได้เปรียบครับ
ชกมามากกว่านะครับกระดูกเยอะล่อลำตัวไปหมัดนึง พงศักดิ์เล็กนี่อาจจะไวกว่านิดนึงแต่ว่าลูกแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็บึกบึนนะครับต้องยกให้กับฤทธิชัยเกียรติประภัสร์
ก่อนมาต่อยสากลอาชีพนั้นฤทธิชัยต่อยมวยไทยอาชีพ ประมาณ 7-80 ครั้งนะครับ
โอกาสที่จะแพ้ชนะนี่พอกันนะครับคู่นี้ 50-50 แล้วก็ผู้ชนะนะครับคัดไปชกกับโยซัมชอย เรียกว่าจอมโคกนะครับรายนี้ก็แย่งแชมป์ไปจากสมานสจตุรงค์
ก็เป็นความ หงุดหงิดของคนไทย ที่ได้ชมการถ่ายทอดสดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ยังสงสัยกันอยู่นะครับว่าสมานแพ้นั้นแพ้ฝีมือหรือว่าแพ้ลูกตุกติกครับ ออปชั่นแรก ผู้ชนะคู่นี้ครับไปเจอกับโยซัมชอยครับคู่ตัดเชือกระหว่างฤทธิชัยต่อยซ้ายเปรี้ยงเข้าไปนะครับคนถูกต่อยนั่น พงศักดิ์เล็กนครทองปาพิวครับขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถยนต์โตโยต้าไทเกอร์คุณเลิศจิตติวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามพันธ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้จัดจำหน่ายน้ำมันเครื่องเทรนบริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยจำกัดสนึกดีสังคมดีชมต่อครับ
ต้นยกนี่โดนไปแล้วนะครับฤทธิชัยโดนจังๆไป2หมัดแล้ว เร่งแล้วนะครับ พงศักดิ์เล็กเปรี้ยงเข้าไปมาแต่ซ้ายเจอซ้ายต้องระวังทั้งคู่นะครับแพ้ชนะนี่พอกันเลยทีเดียว 50-50 นะครับ มาดวลเลยตอนนี้ ฤทธิชัยนี่มีสารสมภพสิทธิวงศ์นะครับมาลุ้นอยู่ที่ขอบเวทีฝ่ายแดงพงศักดิ์เล็กนี่คุณวิรัตวชิรารัตนวงศ์หรือเสียเนานะครับมาลุ้นที่ขอบเวทีเหมือนกันครับ
ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่ามวยคู่นี้วัดกันหลายอย่างครับวัดทั้งฝีมือนักมวยวัดทั้งฝีมือของ เทรนเนอร์แล้วก็วัดดวงของต้นสังกัดคือโปรโมเตอร์ด้วยครับ
นี่แหละครับวันนี้ลุ้นกันสุดๆเลยทีเดียววันนี้ข้อมูลนะครับจากฝ่ายกีฬาของเดลินิวก็ให้มาเพียบเลยโดนไป2-3หมัดแล้วฤทธิชัยนะครับแล้วก็ในต้นปีนะครับรอจะออก ในวันที่1คือยอดมวย 2,000 นะครับเป็นนิตยสารหมัดมวยรายวันอีกหนึ่งเล่มนะครับ ทางเลือกใหม่ของแฟนหมัดมวยโดยตรงเลยทีเดียว
สู้กัน สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะเป็นการต่อยกันระหว่างมวยสากลอาชีพคนไทยต่อคนไทยครับแต่ว่าดูแล้วได้รสได้ชาติบางครั้งนั้นดูมันว่าดูดีกว่าต่อยกับนักมวยฟิลิปปินส์หรือมวยมาจากต่างประเทศสิครับ
เรียกว่ามองไม่ออกนะครับว่าจะใครจะชนะเพราะว่าโอกาสแพ้ชนะนี่พอกันความเร็วนะครับอยู่ที่พงศักดิ์เล็กแต่ว่าเรื่องอึดเรื่องแข็งแรงนี่ต้องยกให้ฤทธิชัยนะครับ
ประสบการณ์อาจจะเป็นรองครับแต่ว่า ดีกรีความที่ต่อยมวยไทยมาเยอะนั่นแหละครับจะได้เปรียบสำหรับฤทธิชัย ไม่แต่ว่าการออกหมัดนั้นดูว่าพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวนั้นหมัดชุดใหญ่ๆฉายเป็นชุดนั้นดูว่ามีมากกว่าครับฤทธิชัยดูว่าจะหนักก็จริงแต่ว่าดูช้าไปนิดหนึ่ง
ฤทธิชัย 22 ครั้งแพ้โดนหน้าหงายไปแล้วนะครับหน้าลอยไปลำตัดแม่ประยูนไม่ได้นะครับฤทธิชัย 22 แพ้ 2 อายุ 26 พงศักดิ์เล็กอายุ 22 นะครับชกมา 30 แพ้ 2
ฤทธิชัยจะต้องออกหมัดขวาครับหมัดหน้านั้นออกให้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นเน้นที่ซ้ายหมัดเดียวนั้นจะเปิดโอกาสให้พงศักดิ์เล็กนั้นต่อยได้ครับ
โดนจังๆไปอีกหมัดครับ แม่เท่าที่ดูตอนนี้แล้วลูกแม่นลูกเร็วนะครับอยู่ที่พงศักดิ์เล็ก แต่ว่าลูก ตื้อลูกอึดต่อยถังต่อยลำตัวอยู่ที่ฤทธิชัยนะครับ
ผู้ตัดเชือก ต่อยกันไว้ได้เสียวแล้วครับขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดเอื้อเฟื้อนวมใช้ในการแข่งขัน ขอบคุณบริษัทเชลในประเทศไทยจำกัดเชลซูเปอร์แม็กซ์บริษัทโกลมิสโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนยาแก้ไอมูคลิกน้ำยาบ้วนปากไมเซปติกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา
อย่าลืมนะครับว่ารถกระบะไทเกอร์นะครับสุดยอดของรถเลยทีเดียวตอนนี้แหมขายดิบขายดีมากเลยทีเดียวนะครับ มา
ขอบคุณ
ชมนิ้วที่3
ครับขอบคุณคุณชัชวาลคงอุดม หนึ่งประธานกรรมการหนังสือพิมพ์สยามรัฐครับยกที่3แล้วครับ ใครอยู่ใครไปครับมวยคู่นี้ประสบการณ์นั้น พงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวครับ คนสวมกางเกงสี ขาวคลิปแดงขวามือท่านผู้ชมครับเยอะกว่าโดนแล้วครับโดนจังๆแล้วครับฤทธิชัย
โดนไป 2-3 หมัดเต็มๆนะครับโดนฮุกขวาอีกหมัดหนึ่ง มารับไปหลายหมัดแล้วนะครับฤทธิชัยชักงง เมาแล้วนะครับตอนนี้เมาแล้วชุดนี้เดินชุดใหญ่ต่อยตัดล่างแล้วลงไม่ลงแล้วนะครับ ทางฤทธิชัยเกียรติประภัสร์โดนเต็มๆเลยนะครับชุดใหญ่เลยทีเดียว
อันตรายแล้วครับ ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวครับมาโดนเยอะจริงๆครับ ยกที่3ก่อนนะครับแล้วก็ช่วงนี้แหละครับโดนอีกชุดหนึ่ง 1 2 3อีกมุมครับอัปคัตซ้ายตรงแม่ มาเป็นชุดครับก่อนหน้านั้นโดนท้องก่อนนะครับก็ได้ ผู้ชนะแล้วครับมวยคู่นี้ เดี๋ยวกลับมาครับพักสักครู่
กล่องนี้ต้องขายดีแน่นอน
ที่ปอกุ้งเผาซีฟู้ดถนนรัชดาครับกรรมการระดมนั้นชูมือให้พงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวครับดีกรีอันดับ4สมาคมมวยโลกครับเป็นผู้ชนะและจะไปเจอกับจอมโขกแห่งปีโยซัมชอยปีหน้าครับวันไหนนั้นจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับเราได้ตัวแทนแล้วนะครับคนนี้ครับไปล้างแค้นแทนสมานสจตุรงค์ในอนาคตอันใกล้นี้ครับพักอีกครู่เดียวครับเดี๋ยวจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง